นายอุตตมสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยว่าสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันคงสร้างความกังวลใจให้กับหลายๆท่านโดยเฉพาะความคลุมเครือในประเด็นเกี่ยวกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงกรณีอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบในวงกว้างนับจากนี้ไปที่สำคัญคือยิ่งจะกระทบความเป็นไปทางเศรษฐกิจของประเทศที่วันนี้ยังมีความเปราะบางสาเหตุจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มจะถดถอยเพราะปัญหาเรื่องต้นทุนพลังงานวิกฤตอาหารที่อาจจะขาดแคลนประเทศเศรษฐกิจหลักอย่างสหรัฐอเมริกาจีนและยุโรปก็ไม่แน่ว่าจะเผชิญกับภาวะถดถอยหรือไม่โดยทั้งหมดจะมีผลต่อภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศวันนี้คนไทยต้องเผชิญกับปัญหาราคาสินค้าแพงต้นทุนการใช้ชีวิตพุ่งสูงจากราคาน้ำมันก๊าซและไฟฟ้าแต่รายได้กลับขาดหายไปจนก่อเกิดปัญหาหนี้สินตามมาด้านผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี รายเล็กรายย่อยก็ทำมาค้าขายฝืดเคืองหนี้สินพอกพูนธุรกิจขาดทุนไม่มีสภาพคล่องจนต้องปิดกิจการลงเป็นจำนวนมากปัญหาเหล่านี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและจริงจังแต่เมื่อสถานการณ์การเมืองเป็นแบบที่เราเห็นในปัจจุบันหลายคนคงมีคำถามว่าหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปอนาคตประเทศจะเป็นอย่างไรพรรคสร้างอนาคตไทยเห็นว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินและการเติมทุนเพื่อพลิกฟื้นกิจการให้กับผู้ประกอบการคนตัวเล็กๆมีความจำเป็นต้องทำเร่งด่วนอย่าปล่อยให้ประชาชนรู้สึกอ้างว้างไม่มีใครคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้พรรคสร้างอนาคตไทยจะจัดกิจกรรมแถลงเปิดยุทธศาสตร์เราพร้อมเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยเพื่อเห็นถึงสิ่งที่จะทำให้ประเทศผ่านพ้นจากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านติดตามและร่วมเป็นพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน